同样获得三等奖的团队有来自纳瑞轩大学的子轩酱象团队。
สวัสดีครับ ผมนายกฤษฎากรอนุคุต
กระผม นายปริญญา โสนา
ดิฉันชื่อนางสาวกิติยากร แสงทอง
ดิฉันนางสาววริพิน ผู้เอี่ยม
รัชนนท์คำมีนะครับ
ตอนนี้ก็ศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สาม สาขาวิชาภาษาจีน คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ ก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองของการแข่งขันจงชิงเปย สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ
สำหรับแรงบันดาลใจในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ พวกเราก็อยากจะพัฒนาภาษาจีนของพวกเราค่ะ ก็เลยอยากจะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆนอกห้องเรียนดูบ้างค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์สาขาวิชาภาษาจีนนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้เข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วก็ไม่ได้เข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะ ปีนี้ก็เลยอยากจะลองทำให้เต็มที่อีกสักครั้งหนึ่งค่ะ ก็สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อุปสรรคของพวกเราในการฝึกซ้อมนะคะ ก็คงจะเป็นสถานการณ์โควิดค่ะทำให้พวกเราไม่สามารถพบเจอหน้ากันอย่างครบทุกคนนะคะ ก็เลยต้องสื่อสารกันผ่านทางออนไลน์เท่านั้นค่ะ
สำหรับหน่วยงานที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ หน่วยงานที่สนับสนุนของพวกเราก็คือ คณะมนุษยศาสตร์ ภาควิชาภาษาตะวันออกเอกภาษาจีนครับ และสิ่งที่ยิ่งขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือท่านอาจารย์ฝึกซ้อม อาจารย์จิรานุวัฒน์และอาจารย์ชาวจีน อาจารย์ฐานเจิงหลงครับ
รายวิชาที่เป็นประโยชน์ที่ช่วยเสริมสร้างทักษะในการแข่งขันครั้งนี้ และดึงศักยภาพของผมออกมานั้น ส่วนตัวผมคิดว่าในการเรียนการสอนของทุกรายวิชา ที่ทางสาขาวิชาภาษาจีนได้จัดทำหลักสูตรขึ้นมานั้น มีความสำคัญหมด ไม่ว่าจะเป็นไวยากรณ์จีน การแปลจีน ภาษาจีนพื้นฐาน หรือวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาษาจีน และสามารถใช้ได้จริงในทุกรายการการแข่งขัน และที่สำคัญที่สุดคือช่วยทำให้การแข่งขันครั้งนี้ราบรื่นไปได้ด้วยดีครับ
จะฝากถึงน้องๆ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้เข้าร่วมการแข่งขันเยอะๆนะคะ เพื่อสั่งสมประสบการณ์ของเรา นอกจากเราจะได้รับประสบการณ์ดีๆแล้วเนี่ย เรายังได้รับมิตรภาพแล้วก็ความรู้อีกมากมายจากการแข่งขันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะคะ ให้มาเรียนภาษาจีนกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภาษาจีนมีความสำคัญอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ สังคม หรือว่าการท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งถือว่าภาษาจีนได้รับความสนใจอย่างมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถนำภาษาจีนไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย และนำมาประกอบอาชีพได้อย่างหลากหลายอีกด้วยค่ะ